อ่าต่อไปจะเป็นวิธีแก้เชิงอรรถนะเส้นเชิงอรรถ มัน ชิดออกมาด้านกลางนะมันไม่ตรงตำแหน่งมันไม่ชิดซ้าย นะวิธีแก้ก็จะเป็นอย่างนี้จะขอแนะนำเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ทุกท่านที่เจอปัญหาอย่างนี้ที่ทำงานวิจัย ใส่เชิงอรรถแล้วเส้นมันดีด ออกมาประมาณหนึ่งแท็บ ดีดออกมาจากชิดซ้ายเนี่ยหนึ่งแท็บ อันดับแรกเลยไปไปตรงนี้ เอามาไปจิ้มตรงที่ตำแหน่งตำแหน่งว่างก่อนไปที่มุมมอง ไปที่มุมมองเสร็จแล้วไปที่ นี่นะแบบล่าง ไปที่แบบล่างแบบล่างปุ๊บ ไปที่แบบล่างเสร็จแล้วไปที่ การอ้างอิงอีกครั้งหนึ่งการอ้างอิง การอ้างอิงแล้วไปที่แสดงหมายเหตุนะไปตัวที่จิ้มที่แสดงหมายเหตุ แล้วมันจะมีตัวด้านล่างเขาเรียกเชิงอรรถทั้งหมดเนี่ยเห็นไหม อาจจะมีเส้นแบ่งอยู่ เชิงอรรถทั้งหมดนะเชิงอรรถทั้งหมดแล้วก็ ไปที่ตัวสามเหลี่ยมกดเลือก ตัวคั่นเชิงอรรถนะไปที่ตัวคั่นเชิงอรรถ ปึ๊บ เสร็จแล้วนี่มันจะมีแท็บตัวนี้นะปึ๊บ กด backspace กลับมันก็จะกลับไปนะกลับไปแค่นี้ก็สำเร็จละ กด reset กด reset กดบันทึกไว้นิดหนึ่ง กดบันทึกไว้เสร็จแล้วก็ ปิดไปที่กากบาทมันจะกากบาทช่วงระหว่างด้าน ด้านล่างของมันปิดปิดไปที่ตัวครับปิดเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกลับไปที่หน้าแรกอ่าก็ยังขึ้นเหมือนเดิมทำไง ไปที่ตัวนี้ปุ่มนี้นะเขาโค้งเหมือนพิมพ์ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนี่ เชิงอรรถก็จะดีดกลับมาละนะดีดกลับมาที่ชิดซ้ายเหมือนเดิมท่านี้ก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาได้หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะก็ขอสวัสดี